สวัสดีครับ ก็ ในแผ่น ซี ดี นี้นะครับ ก็จะบรรยายนะครับเกี่ยวกับ เรื่องฐานข้อมูลนะครับ ก็ใน ซี ดี ชุดแรกก็จะกล่าวแบบคร่าวๆนะครับ ในชุดนี้เราก็จะเจาะลึกลงไปนะครับ เราก็จะเจาะลึกอยู่ สาม เรื่องนะครับ ก็คือมีโมเดล Component แล้วก็ Helper นะครับ มีอยู่ สาม เรื่องนะครับ ก็ ในส่วนของโมเดลเนี่ยก็จะเจาะลึกไปในส่วนของ Attribute แล้วก็การทำงาน นะครับ ฟังก์ชันต่างๆที่จำเป็นที่เราควรรู้นะครับ การดึงข้อมูล การเซฟนะครับ ทุกอย่าง ส่วน Component ก็จะเป็นเรื่องของการใช้ Session นะครับ ก็จะเป็น เป็นตัวที่จำเป็นนะครับ ที่ใช้บ่อยๆจริงๆนะครับ แล้วก็ Helper ก็จะเป็นส่วนของ การทำงานของฟอร์ม แล้วก็ เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ก็จะมีแค่ สอง ตัวนะครับที่เราใช้บ่อยจริงๆนะครับ แล้วก็ใน ซี ดี ชุดนี้เราก็จะ บรรยายไปเป็นทีละส่วนนะครับ ก็จะเริ่มจากโมเดล แล้วก็ Component แล้วก็ Helper นะครับ ก็ ยังไงก็รับชมนะครับ ในแต่ละบทได้ตามหัวข้อที่ ผมได้บรรยายไว้ก็จะมีหลักๆอยู่ สาม ข้อนี้ครับครับก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ